ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกคนนะคะ มาช้าแต่มาแล้วนะจ๊ะ ก็คือ Favorite of Year ซึ่งปีนี้เนี่ยนุ่นจะทำแต่เครื่องสำอางนะคะ เพราะว่าสกินแคร์เนี่ย เยอะมาก เปลี่ยนเยอะมาก เอ่ออาจจะทำถ้าคนเม้นมาเยอะว่าอยากดู Favorite of Skincare นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นใน part ของ Makeup ก่อน เพราะว่าเลือกค่อนข้างง่าย อะไรที่นุ่นชอบเนี่ยนุ่นจะหยิบมาใช้บ่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ลุคนี้ก็จะเป็นลุคที่แบบเออนุ่นแต่งเป็นประจำนะคะ ได้ inspiration มาจากนู้นจากนี้ตลอดทั้งปี แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยสไตล์เนี่ยจะเป็นความเข้มของเครื่องสำอางจะเบาลงจากเมื่อก่อนที่จะเป็นฝอมากๆนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเกาหลีก็เริ่มเข้ามามีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นแบ็คพิงค์
เป็นเกมโชว์ต่างๆ เป็นแบบพี่สาว จี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยก็
คือมีหลายเทรนด์มากๆของเกาหลีที่เริ่มกลับมานะคะ มันจะไม่ได้ฝอจ๋าๆละ ฝอเขาก็ฮิตแบบเบาๆ คือแบบกรีดอายไลเนอร์ซึ่งเดียวแล้วก็จบนะคะ หรือว่าเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีอายไลเนอร์แบบดื้อๆซนๆ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยรู้สึกว่าคนเร่งรีบกันมากขึ้น แต่งหน้ากันน้อยลง เทรนด์เนี่ยก็จะไม่ได้เป็นแบบมานั่งฟาดกันหนักๆแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบเน้นผิว เอ่อ เน้นแต่งแล้วสวยเป็นธรรมชาติ เราเป็น beauty blogger ก็เปลี่ยนไปตามเทรนด์เหมือนกัน วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งแบบ everyday look ของนุ่นกันเนาะ รวมถึงการใช้ของที่เป็น favorite ของนุ่นนะคะ ตัวแรกนะเป็น Urban Decay นะคะ ตัวนี้คือมันออกไปแล้วอะเข้ามากเลยอะไว้อะไรให้ ยู ดี หนึ่งนาทีเริ่ม เราจะแบบหาซื้อมันยากแล้วอะตัว setting spray ต่างๆนะคะ มันใช้ได้ทั้งก่อนหลัง นุ่นก็จะชอบใช้ก่อนด้วย เพราะว่าเราจะมีปัญหาในเรื่องของการใส่แมสใช่ไหม โดนถูผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องการความทนขึ้นนะคะ ต่อมารองพื้นนะ รองพื้นนุ่นมีสองตัวนะคะ สองราคาให้เลือก ตัวแรกเป็น Cover Mask Skin Bright Cream ซี ซี นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Nami Studio Full Cover Filter นะคะ สองตัวนี้มันจะราคาแตกต่างกันมาก texture หรือความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเช่นกัน โอเค มาที่ตัวแรกนะคะ เป็นตัวนี้เลย Cover Mask Skin Bright Cream ซี ซี นะคะ ตัวนี้จะเป็นทั้ง Makeup Base แล้วก็เป็น ซี ซี ในตัว ก็คือถ้าสมมติว่าใครที่ชอบแต่งหน้าบางเบาแบบ everyday look ปกปิดดีนะคะ แต่ว่าแบบบางเบาไม่หนักหน้าอะไรอย่างเงี้ย จะแนะนำเป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยคือนุ่นอะใช้ตั้งแต่ตอนไปอเมริกานะคะ แล้วก็ยังใช้อยู่เป็นประจำต่อเนื่อง จะใช้มือหรือว่าใช้แปรงก็ได้นะคะ แล้วเนื้อเขาอะบางเบา คือมันจะเป็นแบบกึ่ง base กึ่ง ซี ซีอะทุกคน เนื้อมันจะแบบไม่หนักนะคะ ถ้าสมมติว่าต้องการการปกปิดที่แบบ cover ไปเลยแบบจึ้งๆ อาจจะต้องใช้เป็นรองพื้นไป แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ ซี ซี ผสมกันแดด ผสมแบบ base makeup อะไรอย่างเงี้ย นุ่นชอบทารองพื้นไปก่อน เพราะว่ามันจะช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใสขึ้น จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสภาพดีขึ้น แล้วก็แต่งหน้าติดทนขึ้นนะคะ กลิ่นดีด้วย แล้วก็ไม่อุดตันผิวด้วยนะคะ อันนี้หลังจากที่กลับมาจากอเมริกาแล้วนะคะ นุ่นจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งเนาะ ก็คือใช้นิ้วทาได้แบบเนียนเรียบมากเลยนะทุกคน แล้วหน้าก็ขาวกระจ่างใสขึ้นด้วย ถ้าใครที่แบบไม่มีปัญหาผิวมากนะคะ หรือว่าไม่ได้แบบไปไหนที่อยากจะแบบปกปิดมากอะไรเงี้ย ตัวเนี้ย Cover Mark Skin Bright Cream ซี ซี ก็เพียงพอแล้วนะคะ ที่จะออกจากบ้านได้ แต่งหน้าต่อได้เลย เพราะว่าเขามีกันแดดด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการการปกปิดมากกว่านี้นะคะ นุ่นก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็น Favorite เช่นกันนะคะ ตัวนี้คือปกปิดดีมาก ก็คือรองพื้นหน้าแน่น เอ็กซ์ สอง นะคะ เป็น Nami Makeup Studio Full Cover Filter นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Full Cover นะจ๊ะ ตัวเนี้ยถ้าอยากแต่งหน้าเต็ม แต่งหน้าไปอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย รีบๆ ก็คือพกไปเลยเป็นซอง ใช้ง่ายมากๆ ตัวเนี้ยนุ่นชอบตั้งแต่ตัวซองดำแล้ว พอเรามาใช้ตัวเนี้ยมันปกปิดดีขึ้นไปอีกไง ตัวเนื้อตัวแบบความทนน้ำทนเหงื่ออะไรอย่างเงี้ย เขายังทำได้ดีอยู่เหมือนเดิม แค่แบบเพิ่มเติมคือปกปิด ปกปิดนะคะ ที่สำคัญเนี่ยสีผิวมันพอดีผิวนุ่นด้วยไง นุ่นก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ love มากนะคะ ดูความปกดิ ปกเลยอะ แบบขาวเลยอะ อ่ะ ทุกคนให้ดูสองข้างนะคะ คือยังไง คือยังไง อันนี้ขนาดทา base แล้วนะ ก็คือผิวดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะ แต่อันนี้คือแบบปิดแบบปิดอะ ตัวเนี้ยมัน matte อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตร matte กันทุกอย่างนะคะ ทนทาน ก็คือ สี่สิบเก้า บาท คุ้มมาก เวอร์ โอเค ก็ถ้าใครสนใจ Cover Mark Skin Bright Cream ซี ซี ตัวนี้นะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ Cover Mark เลยนะ ส่วนใครที่สนใจตัว Nami Makeup Studio นี้นะคะ สามารถซื้อได้ที่เซเว่นนะจ๊ะ โอเค ต่อมานะคะ ในส่วนของแป้งเนาะ ถ้าสมมติว่าเป็นแป้งแบบแป้งผสมรองพื้นเนี่ย นุ่นชอบเป็นตัวนี้นะคะ Maybelline Fit Me นะ เวลาที่แต่งแล้วแบบต้องการความ matte ต้องการความคุมมันมากๆ อะไรเงี้ย ตัว Maybelline Fit Me ก็คือจะแบบ cover มากนะคะ แล้วก็คุมมันมากๆ นุ่นใช้เป็นสี Ivory นะคะ หนึ่งสองศูนย์ แล้วก็ถ้าสมมติเป็นตัวแป้งฝุ่นนะคะ นุ่นมีสองอันที่ชอบนะคะ ก็คือเชอเชอเนี่ยจะมาชอบช่วงปลายปลายปี เพราะว่าเขาส่งมาให้แล้วก็ลองดูนะคะ มันเป็นแป้งแบบไม่อุดตัน ไม่เป็นสิวนะคะ แล้วก็เป็นแป้งที่แบบจะช่วยลดสิวของเราได้ด้วยนะคะ มีสองสี เบอร์หนึ่งจะเป็นสีขาวเลย แต่นุ่นจะใช้เบอร์สองนะคะ จะเป็นสีเนื้อเนื้อหน่อยนะคะ รู้สึกว่าเออมันจะทำให้แบบ drop ลงมา เพราะสีผิวนุ่นแบบไม่ได้เป็นคนที่ขาวมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนวันไหนที่ต้องการความเป็นผิวๆมากๆ เหมือนแบบแทบจะไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ นุ่นจะใช้แป้งฝุ่นของโคเกนโดนะคะ คือมันจะเป็นแบบงานผิวสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าคุมมันได้ดี หน้าไม่หยา ดูผิวมากๆ อะไรอย่างเงี้ย งานแพงๆ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ โคเกนโดเนาะ โอเค วันนี้นุ่นก็จะใช้เป็นตัวเชอร์กับโคเกนโดผสมกันแม่งเลย เลือกไม่ได้นี่ Favorite ผสมไปเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะลงเชอร์ต่อ ก็จะได้ความแบบผิวความใสนะ ต่อมานะคะเป็น shading shading เนี่ยจะบอกว่าเมื่อไหร่จะ move on สักทีนะคะ ก็จะมีเป็นตัวเอ่อ Tree Concept นะคะ อันเดิมสี Soft Toner นะคะ แล้วก็จะมีเป็น Mimi Shading Palette นะคะ ก็คือใช้ทุกปีนะคะ เป็นเฉด เอส ดี ศูนย์ สอง จนตอนนี้หาซื้อยากมากๆแล้วนะคะ ก็ยังไม่เลิกใช้ ยังไม่หยุดนะ รักเดียวใจเดียวสุด แล้วก็มีเป็นเพิ่มเติมมาคือเป็นตัวนี้นีคาร่านะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็น Liquid Eyeshadow แต่ว่าเราอะไม่ได้ใช้เป็น Liquid Eyeshadow สักเท่าไหร่ เราจะเอามาทำเป็น blush บางสีเราก็จะมาทำเป็นลิปนะคะ ถ้าหลายๆคนที่แบบดูคลิป แล้วอันเนี้ยคือมันเป็นสีที่แบบออกน้ำตาลน้ำตาล บางทีนุ่นก็เอามา shading บ้าง ชอบเหมือนกัน เนื่องจากว่าราคาเขาค่อนข้างถูก แล้วก็พกพาได้ง่ายสะดวกเวลาที่เราไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย เราก็พกไปได้เลยหลายๆสีนะคะ แล้วก็เขาใช้ง่ายมากแค่ทาหลังมือแล้วก็เอาแปรงปัด แต่ว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะใช้เป็น T Concept ถ้าสมมติว่าอยู่บ้านนะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เหมือนเดิม ซื้อใหม่ได้แล้วเหอะ พังหมดแล้วจ้า คือตัวเนี้ยให้ความแบบละมุน จะบอกว่ามันเป็นเฉดที่ไม่เฉดนะคะ คือจะเปลี่ยนเทรนจากเมื่อก่อน เมื่อก่อนคือเฉดแบบฟาดมากใช่ไหม เดี๋ยวนี้จะแบบเรื่องกรอบหน้า เรื่องเบ้าอะไรอย่างเงี้ยจะเบาลงหน่อย เน้นแบบสีตรงสีตา อายไลนงอายไลเนอร์ก็ว่ากันไป อืม เนี่ยมันก็จะแบบให้ความแบบเฮ้ยละมุนแบบลูกคูณแบบเฉดแล้วหล่อหล่อนอย่างเงี้ย ต่อมาเราก็จะไล่จมูกกันนะคะ ไล่ดั้ง งานคิ้วนะคะ นุ่นจะชอบเป็นสองตัวก็คือจะใช้เป็นมาสคาร่าอีตูดี้ปัดนะคะ หรือว่าจะเป็นเอ่อที่ปัดคิ้วสะดุ้งอันนี้ ถ้าเป็นใสๆก็จะใช้เป็นสะดุ้งนะคะ อยากได้เป็นสีน้ำตาลไปเลยแบบไม่ต้องเขียนคิ้วก็จะใช้เป็นอีตูดี้เนาะ ก็คือใช้จนพังแบบเยิน แต่ว่าเราจะใช้ข้างนี้ฝั่งนี้แทน มันก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันจะเป็นแบบแปรงอันใหญ่ รู้สึกว่ามันเป็นมาสคาร่าสีน้ำตาลที่เวลาปัดไปอ่ะมันช่วยแบบยกคิ้วให้มันตั้งได้ด้วยอ่ะ เนื่องจากว่าตัวเนื้อเขาค่อนข้างแบบข้นแล้วก็เหนียวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราปัดอ่ะเราก็ต้องเคลียร์คิ้วดีๆนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นก้อน หรือว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะหนาไปแล้วมันโป๊ะ แล้วมันแก้ยาก เพราะว่าตัวนี้มันกันน้ำมากๆไง จะเอาทิชชู่เนี่ยปัดๆออกหน่อย ไม่ให้ตัวเนื้อเขาอะเหลืออยู่บนตัวปัดอะเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นก้อน เพราะว่าปกติน้องเป็นมาสคาร่าไง เนี่ยพอมันบางๆแล้วมันจะแบบสวยไม่ต้องเขียนเลย เรียงเส้น เส้นต่อเส้น เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นสีขึ้นมาเลยแบบไม่ต้องเขียนอะทุกคน คือไม่ต้องหลายขั้นตอน ทีเดียวไปเลยจบๆนะคะ ประมาณนี้ ก็เลิศอยู่นะ แค่นี้ก็ออกจากบ้านได้แล้วสาว ต่อมานะคะในส่วนของแก้ม แก้มนุ่นก็จะใช้อันนี้แหละบ่อยมากๆ แต่ว่าจะใช้แบบหลายสีผสมกันนะคะ แล้วก็จะใช้อันนี้ด้วย นีคาร่าบางโอกาส ปกตินุ่นจะชอบนีคาร่าเบอร์ศูนย์สามมากนะคะ ถ้าใครที่แบบได้ดูคลิปที่นุ่นขึ้นเครื่องบินไปอเมริกา ที่นุ่นแต่งหน้าให้ดูอ่ะ ก็จะใช้เป็นนีคาร่าเบอร์ศูนย์สามนะคะ แต่ว่าวันนี้นุ่นจะใช้เป็นเบอร์ศูนย์หกเนาะ มันก็จะออกแบบส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วกลิ่นก็หอมด้วย แต่ว่าตัวเนี้ยนุ่นรู้สึกว่าแบบสี drop ระหว่างวัน เพราะมันแบบอันละเจ็ดสิบห้าบาทอะเออ มันก็จะมีแบบเออสี drop บ้างอะไรเงี้ย แต่พูดถึงความง่ายสะดวกในการใช้งานก็คือทั้งหน้าได้เลยอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่านุ่นจะใช้เป็นตัวเนี้ยบ่อย เพราะว่าอันเนี้ยไม่ drop แต่สีอ่อนมากแบบธรรมชาติ ก็ใช้ไปสองตัวเลยสิคะ มันก็จะได้สีแบบที่ละมุนคล้ายๆกัน แต่ว่าตัว texture จะต่างกัน ก็คืออีกอันนึงเป็นครีม อีกอันนึงเป็นฝุ่นนะคะ แต่จริงๆแล้วว่านุ่นว่าทนไม่ทนอ่ะ มันอยู่ที่ก็แล้วแต่สภาพผิวเราด้วยว่าแบบมันถูกกับยี่ห้อไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วน Eye Palette นะคะ ที่นุ่นชอบมากในปีนี้เนี่ยก็คือ Dear Dahlia ตัวนี้ รู้สึกว่ามันเป็น palette ที่สวยมากอ่ะ เออ มันเป็นหินอ่อน rose gold แล้วมันเป็นมีความแบบนุ่นมาก แต่ว่าสีที่โปรดที่สุดเนี่ยจะเป็นเบอร์ เจ เอฟ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็คือจะเป็นแบบน้ำตาลส้มๆ แล้วก็มีแบบข้างล่างก็จะเป็นแบบน้ำตาล ชอบสีนี้ที่สุด ก็จะเห็นความเป็นหลุมบ่อของน้องแล้ว ทาบ่อยมากอะ งง อันนี้คือแต่งหน้าที่แบบแต่งทุกวันให้ดูเลยนะเนี่ย ทาใต้ตาด้วย หน้ามันจะดูละมุนขึ้นเห็นไหมทุกคน แล้วนุ่นจะชอบเอ่อใช้ glitter นะคะ ที่เป็นสีนี้ทาตาบน นิดหน่อย สี glitter ของยี่ห้อเนี้ยคือแบบชัดมาก ต่อมานะนุ่นจะใช้เป็นสีน้ำตาลอันนี้นะคะ ทาเป็นอายไลเนอร์ ช่วงหลังๆ เห็นเกาหลีเขาชอบแต่งอย่างเงี้ย เขียนอายไลเนอร์ด้วยอายแชโดว์แกล้งๆประมาณนี้นะคะ ก็จะเขียนแค่เฉพาะปลายตานะของนุ่นอะเพราะว่านุ่นเป็นคนที่แบบแต่งตาด้วยอายแชโดว์ไม่ค่อยติด นอกจากว่าเอาแปรงชุบน้ำนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนุ่นจะใช้เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลช่วย ต่อมา อายไลเนอร์นะคะ จะบอกว่าอายไลเนอร์ปีนี้ประทับใจของอะไรน้อยมาก เพราะว่าเจอแต่อายไลเนอร์แห้ง งงมากแห้งทั้งปี เพราะว่าเราอยู่อเมริกานานใช่ปะแล้วเวลาเราเอาอายไลเนอร์ของไทยอะไปอเมริกา มันแห้งทุกคนไม่รู้เป็นไร แต่ว่าเพิ่งมาเจอตัวเนี้ยเมื่อปลายปีก็คือเป็น Cosluxe สีน้ำตาล แล้วก็ในดวงใจตลอดไปสีดำอายไลเนอร์กับอายไลเนอร์สีดำก็คือน้องฉัดครองใจตลอดไป ก็จะมีแค่ Cosluxe กับตัวน้องฉัดนะคะ ที่มันไม่แห้งใส่ ไม่ว่าจะเป็นมิสทีนอะไรที่แบบเคยครองใจเมื่อก่อนตอนแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าจะเป็นแบบ Maybelline ก็แล้วอะไร
ก็แล้วมันแห้ง Kat Von D ก็แห้ง งง เราก็จะใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ ที่มาชอบทาอายไลเนอร์สีน้ำตาลช่วงหลังๆ เพราะว่ามันดูไม่ดุ ตามันดูแบบ soft ลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ inspiration มาจากพี่สาว จี อาร์ เหมือนกัน ต่อมาเป็น inliner นะคะ inliner จะชอบของ Charlotte Tilbury นะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นของที่ไม่ใช่ counter brand นะคะ นุ่นชอบของน้องฉัด ต่อมานะคะ เราก็จะติดขนตานะ ขนตาที่นุ่นใช้จะเป็น บี ที ศูนย์ สาม นะคะ บอกต่อ เออ ก็คือตลอดไปตลอดใจ กาวติดขนตานะคะ ก็จะมีสองยี่ห้อที่ใช้ตลอดตลอดนะคะ ก็คือ Duo เนี่ยจะไปอเมริกาก็เลยซื้อมานะ แต่ก่อนหน้าที่จะแบบจะซื้อมาจากอเมริกาจะใช้เป็น Cosluxe นะคะ ส่วนมาสคาร่านะคะให้ Dior นะคะ อันนี้สามารถปั๊มได้ให้มันติดกับตัวมาสคาร่าแล้วก็ปัดเนาะ สมมติว่าลงมาหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ Hyper Curl Maybelline นะคะ แต่ว่าอันเนี้ย Dior อ่ะ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าชอบ แต่พอเสร็จไปทำไปทำมา เอ้า มีสองสามแท่งว่ะ ส่วนตัวชอบแปรงมันอะรู้สึกว่าแบบ ไม่เลอะเทอะดีนะคะ มันไม่ได้เป็นแบบแปรงขนๆน่ะ มันเป็นแปรงแบบพลาสติกซิลิโคนอย่างเงี้ย ในความรู้สึกของนุ่นนะ เป็นอาจจะเป็นความถนัดของนุ่นก็ได้ แต่ว่า เออ นุ่นรู้สึกว่าแบบเนี้ยใช้ง่ายกว่าแบบขนๆนะคะ โอเค ต่อมานะคะ ก็ส่วนของลิป ในส่วนของลิปจะชอบเยอะมาก แต่ปีนี้จะชอบแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ เอ่อ พวก Romance ของเกาหลีก็ชอบนะคะ Patrick Ta ที่เป็นแบบสี nude nude อะไรอย่างเงี้ยก็ชอบ หรือว่าจะเป็น Charlotte Tilbury Hourglass แบบเป็น gloss อย่างงี้ก็ชอบนะคะ เออ ก็ใช้บ่อยเหมือนกัน หรือว่าจะเป็น โฟร์ ยู ทู Lip Tint ก็มี L'Oreal ก็สวยมาก สองสองสาม นะคะ สวยมากๆ พอเขาแห้งไปมันก็จะแบบติดปากอะไม่ติดแมสนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้นุ่นได้มาจากอเมริกาก็ชอบ L'Oreal Infallible Plump เป็น Pro Gloss นะคะ ก็คือจะเป็นแบบลิปกลอส ก็คือยังชอบลิปอยู่แหละ แต่อาจจะแบบไม่ได้ทาเยอะ ทาบ่อยมาก เพราะว่าใส่แมส ก็ได้อีกนะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีลิปก็เปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Charlotte Tilbury นะคะ สี Berry Nude นะ ก็จะเป็นแบบ gloss เช่นกัน แต่ว่าจะเป็นแบบสีเหลือบๆหน่อย ออกชมพูชมพู ส่วนใหญ่ปีนี้ก็จะทาสีประมาณนี้นะ nude nude อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่า Romance เดี๋ยวนุ่นจะทาให้ดู Romance นุ่นจะชอบทาเป็นเบลอๆนะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ glass finish หรอ เหมือนแบบเป็นเงาเงาแต่แบบเป็น tint อะ tint tint แต่แบบเป็น water tint หรอ เรียกไม่ถูก จะชอบมากเพราะว่าพอทาเสร็จแล้วมันจะมีสีติดที่ปากไปเลยแบบแน่นๆ ใช้แปรง blend อะมันจะสวยมาก สวยมากนะคะ แล้วก็ลิปมันนะคะ นุ่นชอบสองตัวก็คือจะเป็นนา ใช้บ่อยมากนะคะ นากับ Dior สองตัว เป็นลิปเปลี่ยนสี เดี๋ยวนี้ชอบลิปเปลี่ยนสี เพราะว่าทาลิปไปแล้วหลังจากที่ลิปมันหายอ่ะ สีปากเรายังแบบสีชมพูอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอ่อลงสเปรย์ setting spray นิดนึงนะคะ เป็น Urban Decay All Night เนาะ ไปอเมริการอบหน้าจะเหมามาให้หมด แน่นๆ ทนๆ นะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Favorite ของนุ่นนะคะ ใครที่ชอบอะไรในปีนี้นะคะ ก็เอามาแชร์บอกนุ่นได้นะคะ ด้านใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากดู Favorite แยกออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิปสกินแคร์ก็เม้นมาบอกนุ่นได้เช่นกันนะคะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับลุค everyday ของนุ่นในปีนี้นะคะ ก็รวมทุกสรรพสิ่งที่เป็น Favorite ของนุ่นไว้แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย